หนึ่งสองสาม
จะไปอาบน้ำก็ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้กิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะ ก็พบกับคุณนุ่มค่ะ
ครูต่ายค่ะ
ค่ะกิจกรรมศิลปะบำบัดของเราวันนี้นะคะ ก็จะมาทำในชื่อกิจกรรมว่า นกฮูกเจ้าปัญญานะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะมีสื่อนะคะ ที่เราเตรียมกันไว้นะคะ ใบไม้นะคะ
แล้วมาแล้ว
โอมมาแล้วโอมเตรียมอุปกรณ์หรือยัง
แล้วโอมมาแล้วสวัสดีค่ะ โอมกล้องได้ไหมครับ
นี่นะคะ ขนาดของใบไม้ที่เราจะใช้กันในวันนี้
ว้าไอ้ก็เต็มอะไรวะ
ได้ไหมคะ เอาดูใบไม้นะคะ ใบไม้จะเท่ากับประมาณนิ้วโป้งเรานะคะ
โอ้ย
เล็กหรือใหญ่กว่านี้ได้เล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะคุณตาย
อืม
ต่อไปนะคะจะเป็นสี ในกรณีที่เรามีสีเทียนเราก็จะใช้สีเทียนนะคะ แต่ถ้าเด็กคนไหนไม่มีสีเทียน
มีเมจิ
เราจะใช้สีไม้แทนนะคะ
เตรียมมาหรือยังคะ สีเทียนหรือว่าสีไม้ก็ได้
ต่อไป
มีเทีย
อุปกรณ์ที่ใช้กาวนะคะ วันนี้เราใช้กาวทากันนะคะ
อะไร
เราจะใช้
เอาหวางไว้นี่แหละเดี๋ยวไม่
ปากกา หรือดินสอก็ได้นะคะ ในการสำหรับวาดประกอบนะคะ แล้วก็สุดท้ายกระดาษ A4 หนึ่งแผ่นนะคะ
นี่
เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ครูนุ่มแนะนำผลงานที่เราจะทำวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปกครองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะคะ ที่เราจะทำในวันนี้เนาะ นี่ นกฮูกเหมือนแมวไหม
<laughs> คล้ายๆแมวน่ารักเหมือนแมว
นี่นะคะ นกฮูกเป็นแบบนี้ตัวอย่าง เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองนะคะ เตรียมกระดาษ A4 ไว้นะคะ กระดาษ A4 เปล่าๆค่ะ แล้วก็จะใช้ดินสอหรือสีเมจิกก็ได้นะคะ เดี๋ยวใช้ในการวาดโครงร่างกันก่อนนะคะ
ไปไหนอะ
พร้อมไหมคะ
โอ้ย
เด็กๆและผู้ปกครองพร้อมไหมคะ
ไม่นี่พร้อมพร้อม
โอมเตรียมเลยค่ะ
เตรียมกระดาษนะคะ ดูนะคะ นี่รูปภาพจะอยู่ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวให้
จะเป็นวงกลมใบหน้า
ใช่พี่ชี้ให้ก็ได้
โอเคค่ะ
วาดใบหน้านะคะ ให้เป็นวงกลมก่อนเลยอันดับแรกนะคะ
ค่ะ
แม่น้องเอกเสร็จหรือยังคะ
ลองวาดวงกลมก่อนนะคะ คุณแม่ลองวาดวงกลมก่อนนะคะ
วาดวงกลมนะคะ ไม่กลมไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เอาใกล้เคียงก็พอค่ะคุณแม่
ใครจะกล้าวัด
ได้ได้ได้ค่ะ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากค่ะ
โอเค
อ้าว
ต่อไป
ต่อไปเสร็จแล้วเราก็จะมาวาด วงร
วงรีกันีนะคะ
ที่เหมือนไข่อะค่ะที่เหมือนรูปไข่3วง
ค่ะ
เห็นไหมคะมันจะอยู่ตรงกลางหนึ่งทางซ้ายหนึ่งทางขวาหนึ่งนะคะ
วัดสามวงนะคะ
ลอง ค่อยๆนะคะ จะงงนิดนึงนะคะเพราะรูปมันจะทับกันแต่ว่าคุณนุ่มมีตัวอย่างที่ว่า อันนี้มาแล้ว แบบนี้
ไอ้ดิน
จะไม่งงนะคะ
เห็นไหมคะ ส่วนลำตัวจะอยู่ด้านหน้านะคะ
นี่คือ
ส่วนวงรีด้านหลังส่วนสองวงรีด้านหลังจะเป็นในส่วนของปีกนะคะ
ใช่
เป็นในส่วนของปีกนะคะ ประกอบไปด้วย3ส่วน
ไม่ต้องบอกอะไรเอ้ย
ใช่
โอ้สวยงาม
ว้า มีเท้าด้วยอย่าลืมว่าเท้าของนกฮูกด้วยนะคะตรงนี้
เลย นี่นะคะด้านล่าง สองข้างส่วนนี้จะเป็นเท้านะคะ
แล้วก็มีอะไรอีกมีหูอีก
มีอะไรโอ้มันนี่อะไรเอ่ย เรียกว่าอะไรเอ่ย
หู
อ้าวหูนะคูะ
ห
ครับ
ได้ไหมคะคุณแม่น้องเอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ในโชว์ให้คุณครูดูหน่อย
ไหนลูกขอดูหน่อยคะ
จะได้ไปพร้อมๆกัน
นี่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ไปไหนล่ะมาทางนี้เนี่ย อันนี้มันสีเล่นไม่ได้สีน้ำไม่ได้ผสมน้ำ
ไปวาดตา เดี๋ยวต่อไปเราจะมาวาดดวงตาแล้วก็ปากนะคะ
มาใส่ส่วนประกอบกัน
ดู อ้าวดู
เห็นไหมคะ อะไรเอ่ยเรียกว่าอะไรเอ่ยโอม
<laughs>
วาดดวงตาให้นกฮูกกันนะคะ
แล้ว มาทางนี้สิ
ลูก
เก่งมากเดี๋ยววาดตาเสร็จเราใส่ปากกันนะคะ
เห็นไหมคะเห็นปากไหมคะ
เป็นรูปสามเหลี่ยม
เสร็จไหมคะ
อย่างไหนขอดูของน้องโอมหน่อย
เสร็จแล้วโชว์หน่อยว้าวสวยมากเลยค่ะ
ว้าว มีคิ้วด้วยนกฮูกมีคิ้วด้วย
เยี่ยม เติมคิ้วให้ด้วย ระบายสี แล้วเดี๋ยวต่อไปเด็กๆเตรียมสีไม้หรือสีเทียนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาระบายตรงหูนกฮูก หูแล้วก็ใบหน้าของเขานะคะแล้วก็ปากนะคะ
มาทางนี้ดิ
ของเราเหรอ
ฮะ
เรียกที่
อันนี้
เด็กๆระบายใบหน้าของนกฮูกก่อนนะคะ ในส่วนของใบหน้าแล้วก็หู ปากนะคะ
นี่
สีอะไรก็ได้นะคะเอาสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ เลือกมาใช้ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
มา
บาย ช้า
คิดว่ามันเป็นนกฮูกแล้วกันนะคะ
จริงนะ
อ้าวระบายจริงอ้าวเรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะ ระบายใบหน้า ในส่วนของใบหน้า หู แล้วก็ปากนะคะ ปากของนกฮูกก่อนนะคะ
โอ้ย
โอ้โหที่อะไร
ค่อยระบายนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆ ถ้าระบายเสร็จแล้วชูผลงานให้คุณนุ่มดูได้นะคะ ตอนนี้ต่ายระบายใบหน้าของน้องนกฮูกเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ
หมุนสีเดียวกันนะ
เด็กๆเลือกสีใช้สีได้ตามชอบเลยนะคะ
ระบายหูด้วย สีเหลือง
นกฮูกของเด็กๆเป็นสีอะไรกันนะ
ระบายปากสีแดง
ตอนนี้ครูต่ายเริ่มระบายตรงส่วนของปากแล้วนะคะ นี้ของครูต่ายกับครูนุ่มนะคะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวรอเด็กๆมา ระบายเสร็จแล้วเรามาชูผลงานว่าเราระบายเสร็จเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตาไม่เท่ากัน
เดี๋ยวดิ
ไม่ต้องรีบค่ะพ่อน้องให้น้องระบายเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
ค่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เท่าอย่างมาก อุ๊ยเราลืมระบายตรงนี้
ท่านบ้านมันสนใจแบบนี้มันจะนะ
เป็นนกฮูกตามจินตนาการของเรานะคะ เราคิดว่าเป็นนกฮูกนะคะ อาจจะแตกต่างจากตัวจริงนกฮูกเล็กน้อยนะคะ
ไม่เซ็ต
ไหนโชว์ให้คุณนุ่มหน่อยน้องเอกเสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ระบายให้
<laughs> ได้แล้วว้าว
ครึ่งเดียว
ว้าว เยี่ยมมากเลยค่ะเดี๋ยวรอดูของน้องโอมนะคะไหนเอ่ยของน้องโอม ว้าวเยี่ยมมากเลยไหนไหนมาโชว์แข่งกันว้าว
โชว์แข่งกันโชว์แข่งกัน
สวยมากๆเลยค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวรอน้องเอกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณนุ่มจะพาทำในส่วนต่อไปนะคะที่เป็นลำตัวเป็นปีกของนกฮูกนะคะ ในระหว่างที่รอนะคะให้ ผู้ปกครองนะคะกับเด็กเตรียมใบไม้ เล็กๆ
ของโอมใช้ใบอะไรเอ่ย
ของน้องโอมใช้ใบอะไรคะ
ก็เล่งเอง
อ๋อใบตะลิงปิง
ปิ้ง
เป็นไง
อืม
เออ
ไปก็ได้อันนี้
ใบก็ได้
อันไหนมันง่ายกว่ากันนะ
ตอนนี้
จ้าจ้าจ้า
ใบไม้ เตรียมกาว
เออ
เด็ดใบไม้รอเลยก็ได้นะคะ
เอ๊ะ
เด็กๆในระหว่างนี้ก็เด็ดใบไม้รอนะคะเด็ดออกมาเป็นใบเล็กๆทีละใบแบบนี้นะคะ
ยังไม่ได้อะไรเลยอะ
แล้ว
ไม่เอาไม่เอาเก้าเดี๋ยวแม่ทำให้ มันจะหก
เดี๋ยวต้องสั่งการนิดเดียว
ใช่
เก้าจะหก
กาวจะหมด
<laughs> กาวจะหมด
เดี๋ยวน้องทำเก้าหก
คุณพ่อเริ่มกาวแล้ว
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วบอกนะคะคุณแม่น้องเอกพร้อมไหมคะพร้อมจะทำขั้นตอนต่อไปไหมคะ
พร้อมพร้อมค่ะ
โอเคค่ะต่อไป
พร้อม
ครับ
ให้เตรียมกาวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กาวนะคะทาในส่วนด้านล่างเห็นไหมคะ ด้านล่างตรงนี้ก่อนนะคะเราจะเริ่มติดด้านล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ในส่วนข้างล่างของตัวตรงนี้ก่อนเราจะทำตรงกลางก่อนนะคะในส่วนของลำตัวเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณนุ่มจะทากาวให้ดูนะคะ เห็นหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเขา
แล้วก็เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ชี้
ตอนนี้เราจะทากาวอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ
มองเห็น
ช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาใบไม้ติดทีละใบนะคะ คุณสายคะ
สีไหมสีนะ
ใช่
ตอนนี้นะ
เราจะนำใบไม้มาติดทับซ้อนกันนะคะ เดี๋ยวคุณนุ่มจะโชว์ให้ดูนะคะ
ไม่รู้
ว่าประมาณไหน อ้าวอันนี้เป็นในแถวแรกนะคะ
นี่นะคะ เราจะทำทีละแถวนะคะ เริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ
ค่ะเราจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ อันแรกที่เสร็จนะคะ
เราติดแถวแรกเสร็จนะคะ เราก็ทากาวแถวที่สองได้เลยนะคะ
ตอนนี้คุณนุ่มจะเริ่มแถวที่สองแล้วนะคะ
ไม่ติดง่ายดีไปอ่อน
มาละ เดี๋ยวกัน เดี๋ยว
ๆ
ตอนนี้คุณนุ่มกับครูตายไปแถวที่สองแล้วนะคะ
ติด แถวที่สองแล้วนะคะ
พอได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวหยิบมาแล้วปุ๊บ
ได้
พอเสร็จแถวที่สองนะคะ ให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะทำแถวที่สามที่สี่ต่อไปเรื่อยๆจนถึงข้างบนนะคะ
ก็ 3 จนถึงข้างบนตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วก็เริ่มจากปีกต่อนะคะ
เวลาติดปีกแล้วก็ไล่จากข้างล่างเหมือนเดิมนะคะไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้ผู้ปกครองและเด็กๆช่วยกันทำให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณนุ่มจะโชว์ชิ้นงานที่เสร็จแล้วให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ
ติดกันไปเรื่อยๆนะคะ
ทยอยติดไปนะคะค่อยๆนะคะกดกาวกดใบไม้
ติดแล้ว
ให้แน่น นะคะเพื่อไม่ให้ใบไม้หลุดจากกระดาษของเรานะคะ
เอามือมาจับเลยจ้ะ
ค่ะค่ะ
ทยอยนะคะ
น้องโอมติดให้ครบเลยนะ
ค่อยๆนะคะ
นี่อันนี้คือผลงานสำเร็จของเราทั้งสองคนนะคะ
โอเค
นี่เป็นชิ้นงานที่คุณนุ่มกับครูต่ายทำเสร็จแล้วนะคะ
นกฮูก
อืม
นี่เอาเป็นตัวอย่างนะคะว่าติดแล้วจะออกมาประมาณนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้เด็กๆติดในส่วนของลำตัวตรงกลางเสร็จหรือยังคะ
ยังครับ
ค่อยๆนะคะ
ยังครับ
ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ จะได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราด้วยนะคะ
ยังไม่ทำ
ก็ทำ
ได้ไหมโอม ได้ไหม
จับมืออยู่ครับ
จับมือน้องเอกไปแล้วค่ะแม่น้องเอกไปแล้ว น้องเอกไปแล้วค่ะ
กลับมาก่อนน้องเอก
เอาสีไปไหนนะ
แต่วาดรูปกำแพงอยู่ค่ะแม่
ศิลปะ
ใช่ค่ะวิชาศิลปะค่ะแม่
ปะทางขวา
ค่อยๆทำไปนะคะ ใบไม้ที่เตรียมมา พอไหมคะ พอสำหรับการติดไหมคะ
อ๋อมีสองอย่าง
อ๋อเยี่ยมมากเลยค่ะ
มีสองอย่าง แม่ใช้ใบอะไรคะ
ใบดอกแก้วกับใบดอกแค
ดอกแก้วอุ้ยดอกแคใบเล็กนะ
สั้นไปหน่อยบอกใบไม้ยาว
เสร็จแล้ว
สวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนกฮูกของน้องโอมนะคะ เดี๋ยวรอนกฮูกของน้องเอกสักครู่หนึ่งนะคะ
ใบไม้ปิดขานกฮูกน้องโอหมดแล้วค่ะคุณพ่อ
ใบไม้มันยาวครับ
<laughs> คุณพ่อต้องเติมขานกฮูกแล้วค่ะ น้องเอกกลับมาแล้วค่ะแม่
น้องเอกมาช่วยคุณแม่นิดนึงนะคะ
จะหนีไปไหน ฮะ
พอขา
ระหว่างนี้ก็รอคุณพ่อน้องโอมเติมขาให้นกฮูกนิดนึงนะคะ
แปะ
เดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานกัน
ไปไหนอะ ฮะ เจ๊เอกไปไหน
คุยเติมขา
ฮะ
ได้ไหมคะ เติมขาได้ไหมเอ่ย <laughs> ไหนโชว์ผลงานหน่อยสิน้องเอกไหนโชว์ผลงานให้คุณนุ่มดูหน่อยสิคะ
ผลงานแล้ว
ศิลปะป่า
ระบายสีนะคะผลงานระบาย
โอ้ ขา น้องพูกน้องโอมมาแล้ว
ว้าว มีขาแล้วน้องโอมมีขาแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมถามครูดิ ถามดิ
ไหนถามคุณนุ่มสิอ่ะ
บอกถามครู สวยไหมครับถามดิ
ช่วยไหมครับเนี่ย
สวยมากเลยคร
สวยมัาก
บ เก่งมากเลยครับ
เรารอน้องเอกกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรารอชมผลงานของน้องเอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชูผลงานพร้อมกันนะคะ
ไปถึงนี่
เออแล้ว
ยังไม่เป็น
ในระหว่างนี้ถ้าอยากจะระบายสีเพิ่มในส่วนของใบหน้าหูและปากก็ทำได้นะคะ น้องโอมสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ว้าว เสร็จไหมคะคุณแม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ้าวแล
โชว์ผล้งานของน้องเอกสวยมากเลยค่ะ
ว ไหนเด็กๆทุกคนโชว์ผลงานหน่อยค่ะ
โชว์กัน
ว้าวสวยมากเลยค่ะทุกคนทำสวยมากเลยค่ะ
นี่นี่นี่คุณมาดูผม
มีคนฟัง ก็มา
ไหนนกฮูกของน้องโอมมีสีอะไรคะใบหน้าเป็นสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้า แล้วหูล่ะคะหูเป็นสีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองเก่งมาก
แล้วปากสีอะไร
สีแดง
สีแดงเก่งมากตอบถูกหมดเลย
เยี่ยมมากเลย มาดูของคุณนุ่มบ้าง ช่วยคุณนุ่มดูหน่อยว่าใบหน้าของนกฮูกคุณนุ่มเนี่ยสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเนื้อ
สี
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 เหลือง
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 แล้วหูสีอะไร
ส้ม
สีส้ม
สีส้ม
แล้วตรงนี้ ปาก
ปากคุณนุ่มสีอะไรคะสีอะไร
ชมพู
ชมพ
สีชมพู
ู
ต่อไปผลงานของน้องเอกล่ะคะ
ขอดูนกคู่ของน้องเอกหน่อยค่ะ
ดูนกฮูกของน้องเอกใบหน้านกฮูกมีสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
น้ำตาลหูนะคะ
หูสีฟ้า
สีฟ้าแล้วปากสีอะไรเอ่ย
สีแดง
แด
สีแดงแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่านกฮูกเนี่ยเขาออกหากินตอนกลางวันหรือกลางคืนคะ
ง
บอกเลย
กลางคืน
อ้าวกลางคืนเก่งมากเลยแล้วกลางวันส่วนมากนกฮูกเขาจะออกหากินไหมคะ
ย่าเก่งมาก
ไม่
รู้ไหม
ออกไหม
งองอ
ไม่ออกเหมือนพักผ่อน
เพราะอะไรคะคุณตายเพราะสายตาเขาเป็นยังไงคะ
สายตาเขามองไม่ชัดเจนนะคะในส่วนของตอนกลางวันค่ะเขาเลยต้องออกหากินในช่วงกลางคืนนะคะ
เห็นไหมคะนกฮูกเขาก็มีลักษณะเฉพาะนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะสิ่งที่เด็กได้ในวันนี้ก็คือได้เรียนรู้การพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กการใช้นิ้วมือ
อืม
การใช้สายตาประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะได้รู้จักใช้วัสดุจากธรรมชาติมีอะไรบ้างนะที่เราใช้วันนี้ อะไร
ใบไม้
ใบไม
ใบไม้
้
สี
สี
ดาว
ใบไม้ของเป็นใบอะไรนะใบอะไรนะ
กา
จ้ะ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 
ใบน้องโอมเป็นใบอะไรนะคะที่ใช้เมื่อกี้อ่ะ
ผมใช้ใบอะไรเอ่ย
นกกระจิง
กะเลงเปียง
ลิงปิง
ใบของน้องเอกล่ะคะใบไม้น้องเอกใช้ใบอะไรนะคะ
ใช้ใบดอกแก้ว
ใบดอกแก้ว
กับใบ แก้
อ๋อใบดอกแก้วกับใบดอกแครนะคะกิจกรรมของครูนุ่มกับครูต่ายก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวส่วนในครั้งต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวก็จะมีคุณครูศิลปะนะคะเขาจะแจ้งอีกทีนะคะในส่วนของวันนี้นะคะครูนุ่มกับครูต่ายก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ
กับใบดอกแค ขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ น่ารักเชียว